ปิ้น
ครับสวัสดีครับ
แหมผลการแข่งขันเราก็คงจะทราบแล้วนะครับ
ครับ
ปิ้นช่วยบอกความรู้สึกแรกหลังจากเดินลงจากเวทีหน่อยครับ
<laughs> ยังมึนยังไม่หายเลยครับตั้งแต่ยกแรกพยายามฝืนแล้วก็พยายามแบบอยากสู้เพื่อแบบพวก
อืม
FC ที่เขาแบบส่งแรงเชียร์กันแบบเยอะมากครับผมก็
อือฮึ
พยายามตั้งสติแล้วก็พยายามเดินสู้แบบให้ถึงที่สุดแล้วครับ
อือฮึ
ก็ใช่ครับเสียดายที่พลาดก่อนครับแล้วก็ทำให้เกมต่อยยาก
นับครับผม อืม นับดอกแรกมันเกิดอะไรขึ้นครับ
<laughs> ไม่รู้เลยครับว่าโดนอะไรไม่รู้ว่าหมัดหรือเข่าครับ
เป็นจังหวะที่เรา
แต่ว่าโดนหนักมากเลยใช่มึนเลยครับแบบหลับไปเลยครับ
หนักมากเลยเหรอ เป็นจังหวะที่เราเดินเข้าหาเขาป่ะครับ
ใช่กำลังเดินเข้าไปต่อยครับ
อืม
แล้วก็ไม่รู้โดนอะไรปึ๊กเข้าตรงประมาณปากตรงคางเนี่ยครับ
อ่าหมดยกละ
ก็หลับไปเลยครับ
หึหลับหลับไปเลย
หลับเลยครับ
คือมันวูบไปเลยใช่ไหมครับ
วูบไปเลยครับรู้สึกตึ้งที่หน้าแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วครับรู้สึกอีกทีนึงก็ตอนที่ล้มลงไปโดนพื้นแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็พยายามแบบตั้งสติยืนขึ้นมา
ครับ ปิ้นครับตอนนั้นเป็นไงครับพอเรารู้ตัวแล้ว ความรู้สึกแรก
ก็แบบเสียดายครับแล้วก็แบบพยายาม หาจังหวะเดินทำแต่ว่าเขาวิ่งหนีเร็วเลยครับก็แบบหนีแบบ
อืม
วิ่งตามแล้วก็แบบทำให้ต่อยยากไปเลยครับ
ครับ หมดยกแรกปิ้นเป็นยังไงครับทางทีมงานหรือว่าตัวปิ้นรู้สึกยังไงมั่ง
ก็ เสียดายครับแต่ว่าพยายามตั้งสติแล้วก็ลูกพี่พี่เจตบอกว่าให้เดินชนเลยครับก็พยายามเดินชน แล้วเขาก็หนีเร็วครับใช่เขาหนีแบบทำให้ต่อยยากใช่วิ่งหนีเลยครับ
คนนี้แบบ นี้มัน ฮิตแอนรัน
พยายามเรียกให้เขามาแล้วเขาก็ไม่เอาเลยครับ
อย่างว่านะเขาอยู่ในจังหวะที่หรือสถานการณ์ที่ได้เปรียบแต่คราวนี้มันมีประเด็นอันนี้คนพูดถึงในโลกโซเชียลเยอะเยอะมากๆเลย
ใช่ ครับ ครับ
มันมีจังหวะหนึ่งที่คุณต่อยเขาอะ
ใช่ครับ
หล่นติดเชือกเออ
ใช่ครับ ผมคิดว่าได้แล้วครับลูกนั้น พยายามแบบคิดว่ากรรมการแยกนับแต่ว่าพอผมจะเข้าไปต่อยกรรมการแยกนับ ผมก็คิดว่านับแล้วครับแต่ที่ไหนได้ไม่ได้นับ
อือฮึอือฮึ ตอนที่คุณต่อยมีเป็นยังไงครับเพราะหล่น
ก็ใช่ครับต่อยแบบโดนรู้สึกโดนแบบปึ้งเต็มๆเลยครับแล้วเขาก็
ปึ้ง
ยุบลงไปเลยครับ
แล้วก็แต่มัน
แต่กรรมการเขาแค่แยกเฉยๆครับก็เลยทำให้เกมยากก็เสียดายครับลูกนั้น
คิดว่าไงครับ คิด อืม
คิดว่าน่าจะนับครับ
อือฮึ
ใช่
มันเป็นเรื่องของเชือกป่ะครับแบบเหมือนโดนเชือก
ก็ใช่เขาเกี่ยวเชือกไว้ด้วยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเขาเอามือเกี่ยวไว้
โอ้บางทีมันก็เป็นเรื่องโชคชะตาจริงๆนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ก็มีหลายจังหวะเราต่อย
ใช่ครับต่อยโดนหลายจังหวะเลยครับใช่
เออถ้าเราประเมินอาคีปเราจะประเมินว่าไงครับ
ก็เขามีแค่ลูกเร็วครับ
อือฮึ
ลูกเร็วอย่างเดียวเลยครับ ถ้าจับจังหวะเขาได้ถ้าวันนี้ไม่โดนนับก่อนผมคิดว่าผมเอาเขาได้ดีกว่านี้ครับผมสามารถสู้กับเขาได้ดีกว่านี้ครับ
อืม แสดงว่า2-3คุณมั่นใจแล้ว
มั่นใจมากครับเดินต่อยแบบได้ตลอดเลยครับแต่เขาก็วิ่งหนีเลยครับสองยก
อันนี้ผมไม่ได้บอกเองนะ
ครับ
ผมว่าในโลกโซเชียลค่อนข้างที่จะคาใจอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าจะ rematch นี่เป็นไง
ก็ยินดีครับใช่ครับยินดีสู้อีกครั้งครับ
อือฮึอือฮึ ก็เราก็เสียใจกับผลการแข่งขัน
เสียใจครับเสียใจมากครับ
อืม ครับ โอเคสุดท้ายนี้นะครับมันก็ควรจะเป็นพื้นที่ของปิ้นนะครับมีอะไรอยากจะบอกฝากบอกใครๆขอโทษใครๆหรือแฟนๆว่าไงว่าเลยครับ
ครับก็ผมจ้าวเสือใหญ่นะครับก็ขอโทษ พี่น้องชาวไทยก็ ขอโทษ FC ทุกคนแล้วก็ขอโทษแบบลูกพี่แล้วก็ทางค่ายครับนะทุกคนที่คอยส่งกำลังใจให้ผมครับก็ผมพยายามตั้งใจแบบสุดแล้วครับ ในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะกลับไปพัฒนาตัวเองครับ
ปิ้นสู้ๆนะ
ครับผม
คุณทำผลงานได้ดีมากคุณทำงานได้ดีมากโอเคครับขอบคุณครับปิ้น
ครับผม
ขอบคุณครับ
โอเคเริ่มฮะ สวัสดีครับทั้งคู่
ครับครับ
ต้องถามพี่เชษเป็นหลักเลยนะ
ครับ
พี่เชษครับมันเป็นไงครับมันสรุปโดยรวมเนี่ยมันเป็นยังไง
เอาจริงผมก็พอใจในเกมนะครับถามว่าพอใจในเกมเพราะว่าจุดที่เราพลาดแค่จุดเดียวตลอดทั้ง3ยกนะครับในความรู้สึกผมก็คือจังหวะที่เราโดนนับแปดนะครับพอหลังจากที่โดนไปแล้วทั้งตลอดทั้งเกมผมก็มั่นใจว่ารูปเกมเราไม่ได้แพ้ตรงส่วนไหนในเรื่องของตรงเรื่องการออกอาวุธนะครับเรื่อง
ครับ อือฮึ
แนวทางการต่อสู้ในเกมบนเวทีเราก็พลาดในจังหวะที่เราโดนนับแปดพอเขาอาศัยจังหวะได้เปรียบในยกแรกนะครับก็ทำให้ รูปเกม ในการโต้ตอบในการตั้งรับของเขาก็จะง่ายขึ้นนะครับในเรื่องของการประคองเกมแล้วก็ สร้างจังหวะทั้งรุกทั้งรับนะครับก็ได้เปรียบเรานะครับแต่เราก็พยายามที่จะถ้าเกิดไม่เดินเรียกให้เขาเข้ามาเขาคงไม่เข้าเพราะเขาได้นับแปดไปแล้วนะครับมีอยู่อย่างเดียวก็คือก็ต้องพยายามไปให้ถึงตัวแล้วก็สร้างจุดโฟกัสอาวุธไปให้ได้แล้วเราก็ทำได้ดีนะครับในหลายๆจังหวะที่เขาโดนเขาก็มีหยุดเขาก็ มี พูดง่ายว่าถ้าเกิดไม่มีเชือกหรืออะไรก็อาจจะ ได้นับแปดแล้วนะครับแต่เป็นจังหวะของเกมที่ไปโดนอยู่ในตรงข้างเชือกพอดีก็ถือว่าก็ไม่เป็นไรครับก็แก้ไขกันใหม่แล้วก็สู้กันใหม่ครับ
เสียดายมากนะครับจังหวัดติดเชือกผมว่าคนไทยนะแฟนมวยปิ้นนะต้องเสียดายทั้งประเทศ
ก็เสียดายมากครับเพราะว่ามันก็อย่างว่านะครับว่าโอ้เสียงเชียร์ในสนามนะครับก็สร้างพลังให้กับพวกเรานะครับที่จะ ฝ่าฟันเก็บชัยชนะพยายามเอาชนะให้ได้นะครับทุกวิถีทางนะครับเขาก็มีรูปแบบการแก้เกมมาดีนะครับไม่เข้ามาแลกเหมือนไฟก่อนๆไม่เข้ามาบวกไม่เข้ามาที่จะมาปะทะกับเรามากนะครับเพราะเขา ก็ถือว่าเขาก็ต่อยด้วยความระมัดระวังนะครับและคิดว่าอาจจะใช้ลูกจุกจิกที่ความยาวในเรื่องของหมัดเย็บกระแทกพอจังหวะจะเข้าเขาก็แทงเขาบ้างอะไรบ้างนะก็ทำให้เราก็ไม่ได้มีจังหวะในการโฟกัสอาวุธของเราเลยนะครับ
อืม พี่เชษครับพูดถึง คนนี้กลับไปเนี่ยจะแก้ไขอะไร มากๆเลยครับหนักๆเลยถ้าจะแก้ไข
ถามว่าถ้าเกิดว่าในแมตช์นี้นะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิด ดูเรื่องของน้ำหนักนะครับถ้าเกิดว่า คือก็อย่างว่าแหละในรุ่นนี้มันก็135นะครับถ้าเกิดอาจจะ131 132ก็ถ้าเกิดเราต่อยได้เราก็ต่อยได้ตั้งแต่130ถึง135นะครับเผื่ออาจจะ เรื่องของน้ำหนักมากกว่านะครับส่วนวิธีการชกของเราผมก็มองว่าเราก็ไม่ไปลองใครนะครับเราก็สามารถต่อยได้ทุกคนนะครับจริงๆเราสามารถต่อยได้ทุกคนในรูปแบบเกมนะครับเมื่อก่อนอาจจะมองว่าจ้าวเสือใหญ่โดนไม่ได้นะครับหรือ
อืม
สภาพร่างกายหรือความแข็งแรงหรือความ หัวจิตหัวใจนะครับอาจจะยังไม่เต็มร้อยแต่เราก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าวันนี้ ทั้งโดนทั้งหนักทั้งแรงนะครับตั้งแต่เจอกล้องธรณีเราก็โดนตั้งแต่มาเจออาชีพนี้เราก็โดนเราก็ลุกขึ้นมาสู้แล้วก็สู้อยู่ในเกมของเราที่ดีมากๆเราก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์แบบแล้วครับแต่จะไปถึงเป้าหมายไปถึงแชมป์เมื่อไหร่ตรงนี้ก็ต้องเก็บเกี่ยวค่อยๆทีละแมตช์ทีละแมตช์ครับ
เอาจริง
ยอดเยี่ยมครับ
เหมือนเมื่อกี้นะฮะเหมือนเมื่อกี้ประมาณว่าตัวจ้าวเสือใหญ่เองนะฮะค่อนข้างที่จะคาใจตัวพิเชษเองเป็นไงครับ
ถูกต้องครับผมก็คาใจอยู่แล้วครับก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็ได้ต่อยกันใหม่ครับเพราะว่าก็อยู่ในแวดวงตรงนี้กันอยู่แล้วแล้วก็รุ่นนี้กันอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่า
คาใจนะ
น้องเขาก็ยังอยู่ใน135ได้
อืม
ก็มีโอกาสได้แก้มือใหม่นะครับเราก็อาจจะไปทำฟอร์มหรือไปต่อยตัวไหนแล้วก็อาจจะกลับมาในไฟต์ต่อไปหรือในไฟต์หน้าก็มีโอกาสครับเพราะว่าในแต่ละคนของรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเราก็ต้องผ่านด่านไปให้ได้และซึ่งผมก็มั่นใจว่าเราก็ต้องผ่านไปให้ได้ทุกคนนะครับก็ค่อยๆเก็บ
อืม ครับ
เกี่ยวชัยชนะไปต่อไปครับ
สุดท้ายครับพี่เชษฐ์มันเป็นพื้นที่ของพี่แล้วมีอะไรอยากพูดอะไรพูดได้เลยครับ
ก็ขอบคุณพี่น้องแฟนมวยนะครับที่เมื่อกี้ทั้งในสนามแล้วก็ทั้งสื่อออนไลน์โซเชียลหรืออะไรทั้งหลายแหล่นะครับที่ให้กำลังใจนะครับทั้งคอมเมนต์ ให้กำลังใจแล้วก็ในเวทีนะครับที่ ทำให้พวกเรารู้สึกมีพลังแล้วก็ทำให้ผมก็มีพลังที่จะทำมวยนะครับที่จะมาประดับวงการมวยในประเทศไทยนะครับผมก็จะพยายามทำหน้าที่ในความเป็นหัวหน้าค่ายแล้วก็สร้างสรรค์นักกีฬามวยให้ดีที่สุดนะครับจะทำผลงานให้ดีต่อไปเรื่อยๆ
ขอบคุณมากครับพี่เชษฐ์ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ขอบคุณมากปิ้น
ครับสุดยอดครับ